สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขอสรุปรายงานผลการประชุมศอรส.ประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2557 โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการศอรส.ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม และท่านธาริต เพ็งดิษฐ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และเลขาธิการศอรส.จะเป็นผู้สรุปรายงานผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญจะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับเรื่องที่ 1 ศอรส.ได้รับรายงานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษถึงการดำเนินคดีพิเศษกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.รวม 58 คนถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันยุยงให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายร่วมกันมั่วสุมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและความผิดอื่นๆว่า คณะพนักงานสอบสวนอันประกอบด้วยพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพนักงานสอบสวนคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษและพนักงานอัยการของสำนักงานอัยการสูงสุดจะได้นำเอาความผิดฐานร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งมารวมกับความผิดในคดีพิเศษดังกล่าวเพื่อแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาโดยถือว่าเป็นความผิดเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันและแม้ว่าการออกหมายเรียกแกนนำกปปส.อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้จะไม่มีแกนนำกปปส.มารับทราบข้อกล่าวหาก็ตามคณะพนักงานสอบสวนในคดีพิเศษดังกล่าวก็จะสรุปสำนวนคดีของแกนนำทั้ง 58 คนเสนอพนักงานอัยการภายในอีก 30 วันนับจากวันนี้เพราะมีเงื่อนระยะเวลาเกี่ยวกับการฝากขังผู้ต้องหาบางคนที่ถูกจับตัวได้จะต้องดำเนินการส่งพนักงานอัยการก่อนครบกำหนดฝากขังครั้งสุดท้าย และหากในที่สุดเมื่อพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาที่เป็นแกนนำทั้ง 58 คนหากมีคนใดที่ยังไม่ได้เข้ามาในคดีก็จะได้ดำเนินการขอศาลออกหมายจับต่อไปซึ่งการขอออกหมายจับในกรณีเช่นนี้จะแตกต่างจากการขอออกหมายจับชั้นสอบสวนแต่เป็นการขอออกหมายจับชั้นพนักงานอัยการซึ่งในข้อบังคับประธานศาลฎีกาถือว่าคำสั่งฟ้องของพนักงานอัยการเป็นหลักฐานตามสมควรว่าผู้ต้องหาน่าจะได้กระทำผิดอาญาแล้วจึงเป็นเงื่อนไขที่ศาลจะออกหมายจับให้ ดังนั้น การที่แกนนำกปปส.ที่ถูกดำเนินคดีไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกจึงไม่เป็นผลดีต่อตัวผู้ต้องหาเลยสอรส.จึงแนะนำพนักงานสอบสวนให้เปิดโอกาสแก่ผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งด้วยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนว่าหากผู้ต้องหาที่เป็นแกนนำกปปส.คนใดต้องการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อให้การต่อสู้คดีก็ขอให้ติดต่อพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำเลขานุการคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่หมายเลขโทรศัพท์ 0816238410 เพื่อติดต่อนัดหมายก่อนจะมีการสรุปสำนวนการสอบสวนส่งให้พนักงานอัยการดังกล่าวซึ่งการจะนัดหมายเข้ารับทราบข้อกล่าวหาและต่อสู้คดีจะเปิดโอกาสให้ดำเนินการก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2557 นี้ เรื่องที่ 2 สอรส.ได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติณวันที่ 20 มีนาคม 2557 วันนี้ว่าคดีที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งอันเกิดจากการกระทำของแกนนำกปปส.กับพวกเมื่อครั้งการเลือกตั้งที่ผ่านมามีดังนี้ 1. คดีกปปส.ขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศ 194 คดีเกิดเหตุในกรุงเทพ 51 คดีและในต่างจังหวัด 143 คดี 2. คดีที่เจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น 178 คดี เกิดในกรุงเทพมหานคร 66 คดีและเกิดในต่างจังหวัด 112 คดีรวมคดีเกี่ยวกับการกระทำผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งสิ้น 372 คดีศาลได้ออกหมายจับให้แล้ว 193 คนได้ตัวมาสอบสวนแล้ว 152 คนทั้งนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งมีจำนวนสูงถึง 1,713 คน สอรส.จะติดตามและกำชับการดำเนินคดีอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปโดยเคร่งครัดและป้องปรามไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำในการเลือกตั้งที่จะมาถึงในอนาคตนี้ อันหนึ่งสอรส.ขอย้ำเตือนว่าโทษที่เกี่ยวกับการขัดขวางการเลือกตั้งเป็นความผิดอุกฉกรรจ์มีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับรวมถึงการตัดสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปี เรื่องที่ 3 เรื่องสุดท้ายครับสอรส.ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าสอรส.มีนโยบายในการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกฎหมายอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นแกนนำกปปส.หรือบุคคลอื่นใดทั้งที่มีการออกหมายจับแล้วและกำลังจะออกหมายจับโดยเจ้าพนักงานได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนอย่างเต็มที่เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งจะเห็นได้ว่าการดำเนินคดีต่างๆมีความคืบหน้าไปมากเช่นกรณีพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งได้คุมตัวผู้ชุมนุมกองทัพธรรมจำนวน 26 คนซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฝ่าฝืนพระราชกำหนด และมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปพร้อมเสนอ สำนวนควรสั่งฟ้องจากเหตุการณ์บริเวณแยกสะพานผ่านฟ้าลีลาศส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาสั่งคดีต่อไปหรือกรณีล่าสุดคือการจับกุมตัวนายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์หรือมือปืนป๊อปคอร์นซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่รับอนุญาตโดยเฉพาะกรณีของมือปืนป๊อปคอร์นนั้นเป็นที่ชัดเจนแสดงให้เห็นได้ว่าการชุมนุมของกปปส.มิได้เป็นการชุมนุมที่ปราศจากอาวุธแต่อย่างใดทั้งนี้ศอรส.จะกำกับดูแลและเร่งรัดให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยรอบคอบรวดเร็วและเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the CAPO. The Department of Special Investigation, or DSI, today reported that additional offense of obstruction of the election will be charged for the 58 PDRC co-leaders on top of conspiracy for insurrection and illegal assembly to cause public disorder. The case will be proceeded to the public prosecutor within 30 days to meet the detention period requirement. If the prosecution order is issued, a competent authority will later file to the court to issue arrest warrants. In this connection, the CAPO wishes to request the alleged offenders who would like to defend yourselves to report to Police Major Yutana Pradam, Secretary of the team of Special Case Inquiry Officials, at number 0816238410. A report should be made before the 31st of March 2014. At the next point, I wish to inform the public concerns legal actions against those who violated the election law during the previous election. A Royal Thai Police today reported that a total of 372 cases has been brought to the authority, 194 which involved the obstruction of the election, whereas 178 cases involved election officials who failed to perform their duties. 1,713 election officials are believed to get involved with the scandal. In this connection, the court issued arrest warrants for 193 persons and 152 persons have been brought to justice. And once again, CAPO will closely monitor legal actions against those who get involved with the scandal. And CAPO also wishes to inform that a violation of the election law is a serious offense, including a 5-year electoral rights ban. And finally, the CAPO will seriously continue the process of taking legal actions against those who involved with developments include legal actions against 26 Drama Army protesters on charge of violation of the emergency decree. And also police yesterday managed to arrest Mr. Wiwat Yodprasit, also known as the popcorn shooter, On charges of conspiracy for attempted murder and also the illegal possession of firearms and ammunition. This instance clearly demonstrates that the PDRC protest is not without arms, and the CAPO wishes to inform the public that investigation and inquiry processes will be carried out in a fair and just manner in order to prevent the further wrongdoing. And that wraps up today's CAPO's meeting, and the press conference will resume once again by tomorrow at 1 p.m. Until next time, goodbye.
ศอรสจะสรุปรายงานผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันเวลา 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ